สวัสดีครับนับจากนี้ไปหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุงจะได้เมตตาเล่าเรื่องหลวงพ่อปานโสวนันโทซึ่งเป็นครูบาอาจารย์เรื่องราวจะเป็นยังไงขอเชิญท่านติดตามรับฟังในเลยณนโอกาสนีส้ส่วนครับอริตนานาเมตังสเมตตาทันตาวิกิตจิตตาปริตตังพนันตุ สักเेกาเมจรูเปกิริสิกรตเตจันตริเควิมาเนอีเปรเทจะคาเมตรวนากะหะเนเคหะวัทุมิเคเตหุมาจายันตุเทวาชะละทะละวิสเมยะขะคันทัพปนาคายอิทันตาสันธิเกยังมุนิวระวจันนังสาธวเมสุนันตุ ธรรมสัวนาาโลอายามพธันตาธรารมสัวนาาโลอายมพธันตาธรารมสัวนาาโลอายามพธันตาโอ <c oughs> กาสต่อไปนี้จะได้เล่าประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อปานมัดบานมคให้ท่านทั้งหลายได้ทราบตามที่พอจะนึกได้ ก็ฉันเองก็ทราบแต่เพียงประวัติตามประราการเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะทราบเรื่องราวของท่านตลอดชีวิตก็หาไม่จะเล่าให้ท่านหลไงร้ายได้รับทราบหรือสู่กันฟังเท่าที่พอจะจําได้หรือเท่าที่พอจะรู้เรื่องมาแต่ความจริงเวลาการก็ได้ล่วงเลยมาหลายสิบปีแล้วฉันก็อาจจะหลงหลงลืมๆืมไปบ้าง เอ้ต่อจากนี้ไปก็ขอจะได้เริ่มต้นเล่าเรื่องราวของรูปปันให้ทราบเท่าที่พอจะจําได้ในการประชุมสงฆ์ครั้งหนึ่งท่านได้เคยเล่าประวัติในตอนต้นของท่านให้ฟังว่า็กตอนก่อนที่ท่านจะบวชในพระพุทธศาสนานั้นท่านเองเป็นลูกชาวบ้านของตำบลบ,บานอมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอย,ยุธยาเองไม่ใช่คนที่อื่นที่ไหนมา ตระกูลของท่านรู้สึกว่าเป็นตระกูลที่ค่อนข้างจะมั่งคั่งอยู่สักหน่อยเพราะว่าเป็นตระกูลที่มีทาตุท่านเล่าประวัติของท่านว่านับตั้งแต่ท่านเกิดมาเป็นชีวิตท่านไม่เคยฆ่าสับตัดชีวิตเลยในวิถีชีวิตของท่านนั้นท่านอยู่เป็นปกติกล่าวคือรักษาศีลห้าเป็นปกติแล้วคนในตระกูลก็ไม่เคยมีใครขัดคอ เพราะว่ารู้ว่าอัธยาใสของท่านเป็นอย่างนั้นแต่ว่าประวัติก่อนที่ท่านจะเกิดก่อนที่จะเข้าสู่กันมานดามานดาของท่านมีมิตรเป็นประการใดท่านไม่เคยเล่าให้ฟังเป็นแต่เพียงท่านปรารถให้ฟังว่าก่อนที่ท่านจะบวชทางในกรุงของท่านได้ไปจองสตรีคนหนึ่งไว้ให้ท่านก็หวังว่าเมื่อท่านศึกออกมาแล้วก็จะได้แต่งงานกันเพราะในสมัยนั้น คนที่เขาจะแต่งงานก็ต้องบวชก่อนแล้วท่านบอกว่าตามความรู้สึกของท่านท่านไม่มีความปรารถนาในการแต่งงานแต่นั่นเป็นความหมายของท่านผู้ใหญ่ท่านก็ไม่ข,ขัดคอแต่ท่านก็คิดไปเสมอว่าถ้าฉันได้บวชเมื่อไรฉันจะไม่สึกเพเห็นชีวิตในการครองเรือนมีความลําบากทันี้ท่านเนยเล่าย้อนต้นถอยหลังลงไปว่าในสมัยที่ท่านเป็นเด็ก พอที่จะจําความได้ก็หมายความว่าคงจะอายุประมาณสี่ห้าหกขวบหรือเจ็ดขวบเป็นอย่างมากท่านบอกว่าในสมัยนั้นมีญาติของท่านคนหนึ่งตายญาตินั้นไม่ใช่ใครเป็นญาติของท่านเองบ้านของท่านหรือบ้านบิดามารดาของท่านกับบ้านญายอยู่หมู่เดียวกันตอนขณะที่ท่านเป็นเด็กท่านไปเดินเล่นในถุนบ้านไปเล่นกันที่นั่นระหว่างพวกเด็กเด็ก ขณะนั้นท่นานใาญ่ของท่านกำลังจะตายป่วยหนักเห็นก็บอกคนทางว่าขอจงว่านึกไว้ว่าพระอารหังพระอระหังเสมอนะเห็นเห็นผู้ใหญ่ว่าอย่างนั้นแล้วเขาก็ลงมลาไล่พวกเด็กๆท่านจําได้ได้ยินชัดแล้วก็บอกให้ว่าอารหังอารหังท่านก็จําแล้วก็ว่าเล่น ตอนนี้มาพอตอนเย็นเวลาที่จะรับทานอาหารก็จะกินข้าวเย็นมันได้ของท่งานก็เรียกวัรดาลูกทั้งหมดมารวมกันกินข้าวที่บ้านเมื่อขณะที่ท่านนั่งกินข้าวอยู่ท่านก็นึกกับมันได้ว่าอีตอนกลางวันเขาบอกก่าให้ว่าอารหังอารหังท่านนึกกัมานได้ในฐานภาษาเป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรก็ว่าอารหังอารหังก็มาดัง,ดง พอพูดเท่านี้ท่านแม่ของท่านโกรธเป็นการใหญ่จับท่านโยนปังไปกลางนนชันแล้วก็บอกว่าเอา้ามึงจะไปตายหงตาหาที่ไหนก็นไปจะมาพาคนอื่นเขาตายด้วยนี่ท่านบอกว่านั่นเป็นความโง่ของมารดาวิดาของท่านโดยคนสมัยนั้นคิดว่าตาใครเขาภาวนาว่อาอรหังและพุทโธทแล้วก็คนนั้นจะต้องตาย และนอกจากนั้นถ้า,าบุคคลทั้งหลายใครที่เขายังไม่ป่วยไข้ถ้าไปไหว้เขาได้ยินคนทั้งหลายก็จะปล่อยตายไปด้วยท่านพูดแล้วท่านก็หัวเราะยกใจท่านบอกว่านั่นเป็นความโง่ของคนแก่แล้วต่อมาไม่ช้าไปสองวันคุณย่าของท่านก็ตายท่านเนีได้ไปถามท่านพ่อว่าย่าเป็นอะไรท่านพ่อบอกว่าย่าตายไปแล้วถามว่าตายแล้วเป็นยังไงบอกว่าตายเนี่ยเขาก็ไปวัดเขาก็ไปเผา ถ้าท่านถามท่านพ่อว่าคนเราเกิดมาต้องตายทุกคนหรือท่านพ่อก็บอกว่าต้องตายทุกคนถามว่าเวลาจะตายทําไมต้องว่าอารหังท่านพ่อพ่อบอกว่าก็บอกหุทางถามว่าทางอะไรทางคนตายถามว่าคนที่จะยังไม่ตายว่าอารหังไม่ได้หรือท่านพ่อก็บอกว่าคนที่ยังไม่ตายยังว่าอารหังไม่ได้เพราะว่าเขาถือว่าเป็นโชคร้ายลางลายคนที่ว่าอารหังอรหังหรือว่าพู้โทนแล้วก็จะต้องตาย ท่านบอกว่าคําว่าอารหังหมายถึงเป็นชื่อของพระอรหันต์คือเป็นสปปรพนามขององค์สมเด็จสัมมาสัพพุทธเจา้าแสดงสัญ,ญลักษณ์ว่าท่านเป็นผู้ไกลาจากกิเลสทําลายกิเลสได้สิ้นเชิงไม่มีกิเลสเมื่อละอัตภาพจากอัตภาพนี้แล้วก็ไม่ต้องเกิดอีกไปสู่นิพพานดูนคำ่าพุโทโธก็เหมือนกัน เป็นการสแสดงสัญ,ญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าว,ว่าเป็นผู้ตื่นแล้วเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้ไม่มีความงุนงาโงมงายตัดอวิชชาความโง่ได้หมดตัดเยื่อใยแห่งกิเลสตัณหาได้หมดสิน้นเมื่อลาภภาพนี้แล้วก็จะไปสู่นิพพานเหมือนกันท่านบอกว่าเป็นความโง่ของผู้ใหญ่ในะสมัยนั้นท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่อท่านได้ฟังมาคุณเกิดมาแล้วต้องตายทั้งหมด ท่านก็คิดเลยทีเดียวว่าถ้าคนเกิดมาแล้วต้องตายเราจะไม่มีความเป็นอยู่อย่างพ่อ,อยังได้ถามพ่อว่าแล้วก็พระที่ก็เดินมาเิญจบานนี้เขาตายไหมพ่อก็บอกพระก็ตายเหมือนกันถามพ่อว่าชาวบ้านถ้าตายแล้วไปไหนพ่อตอบว่าไม่แน่นักชาวบ้านตายแล้วไปสวรรค์ก็ได้ไปบางคนก็ไปนรก แล้วไปเกิดเกิดเป็นเปรตานสุรกายเป็นสตดรัจฉารตามบุญตามกรรมแต่ว่าพระเนี่ยถ้าตายไปแล้วทาไปเกิดบสนสวรรค์ให้เกิดเป็นพรหมเพราะว่าพระเป็นผู้มีบุญมากคนที่บวชพระแล้วต้องรักษาศีลบริสุทธิ์ท่านพ่อลอยฟังเพียงเท่านี้ถามว่าสวรรค์กับนรกมีสภาพต่างกันยังไงท่านพ่อก็บอกว่าสวรรค์เป็นเทวดา มีร่างกายเป็นทิพย์มีที่อยู่เป็นทิพย์มีอาหารเป็นทิพย์ไม่ต้องทำมาหากินเหมือนชาวบ้านไม่มีความทุกข์าำรับนรกจะต้องถูกลงโทษต้องถูกไฟเผาท่านเล่าตามเรื่องราวของพระมัลัะยท่านจำไว้เพียงเท่านี้ท่านคิดติดตลอดมาว่าหาว่าฉันบวชเมื่อไรฉันจะไม่สึกนี่จะเป็นพระนี่จะตายแล้วไปสวรรค์ดีกว่านี่เป็นคติเดิมของท่านตั้งแต่เด็ก แล้วต่อมาในสมัยที่ทตานครบบทฉันจะขอเล่าเลยเรื่องราวสมัยที่ไม่สําคัญนักปเจ้เมื่อท่านพ่อนํามาฝากวัดขณะที่ท่านเดินมาท่านพบปลาตัวหนึ่งอยู่ในตลุกน้ำน้อยที่น้กำกําลังจะแห้งปลาตัวนั้นกําลังจะตายท่านก็จับปลาตัวนั้นมาด้วยเพราะว่าถึงหน้าวัดท่านก็ปล่อยลงไปในน้ําบอกให้ปลานั้นจงอยู่เป็นศขจงปลอดภยัย ขอชีวิตของเจ้าจงปลอดภยัยจยงกว่าจะถึงอายุไขแล้วท่านพ่อก็ได้นำไปฝากสมภารที่วัดสมภารในขนาดนั้นก็ปรากฏว่าเป็นชื่อคล้ายเขาเรียกเขาว่าหลวงปูคงป่คล้ายหลวงปู่คล้ายองค์นี้เป็นพระที่มีปาฏิหาริมากมีความสาม,มารถในทางศยศาสตร์และสมาธิหมายความว่าท่านจะทำอะไรให้เป็นอะไรก็ได้ ถ้าจะกล่าวกันไปตามหลักวิชาในสมัยนี้ในพระพุทธศาสนาที่เรารู้รู้ก็หมายความ,ความว่าท่านเป็นผู้ทรงอภิญญานันเองน,นเรื่องราวของหลวงปู่คล้ายนี้ท่านเล่าให้ฟังหลวงพ่อปานท่านเล่าให้ฟังว่าในสมัยที่ฉันเข้ามาอยู่เป็นนาคก, mm hmm. ก็จะบทพระนั้นวันหนึ่งเขาลองยิงพระกันพราเครื่องพระองค์ไหนองค์ไหนก็ยิงออกหมดหลวงปู่คล้ายเดินไป ถึงที่เขากําลังลองท่ากันทั้งก็เลื่องจีบอลออกแล้วก็บอกว่าเอาจีบอลวางไว้ท่านบอกว่าไหนลองยิงจีบอลของท่านดูดิพวกนั้นใช้ปืนทุกอย่างยิงจีบอลของท่านไม่ติดแต่ก็บอกว่าทุตไอ้ปืนของพวกมึงนี่มันไม่ดียิงพระออกแต่ยิงจีบอลของกูไม่ออกตัวของมึงเสียนั่งครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งท่านบอกว่าขณะที่ท่านกาลังท่องหนังสืออยู่ในปลายชาต้องหนังสือขันหนักก็สุดมนลวงปู่คล้ายเดินก็ไปหาก็ไปเรียก,ก่าปานจะาําอะไรวะลวงพ่อก็บ,บอกว่าผมกําลังท่องหนังสือครับท่านถามว่าปานจะบวชแล้วก็จะสึกไหมท่านก็นเลยตอบลุงปู่คล้ายตามเจตนาเดิวมว่าผมบวชแล้วผมไม่อยากสึกก็รับบอกนีดี บุคุนีคนนี้เขาไม่ศึกเนะี่ยก็ต้องทําอย่างนี้แหละปานแล้วก็ทาจีวรวางไหมท่านบอกว่าปานก็อยากจะดูช้างไหมหลวงพ่อก็บอกว่าอยากดูก็รับเพาแค่ดูจีวรน,นี่นะประเดี๋ยวมันจะเป็นชา้างพอมองไปไประเดี๋ยวจะจีวรจะค่อยๆกลายเป็นช้างทีเดีนิดแต่น,นิดทีแรกมันจะเกิดติงวงมาก่อน มื่อสุดงงล้วจะเห็นงาเห็นงาแล้วก็เห็นหัวช่างตัวช่างขาช่างชิงมาตั้งหาช่างถ้าช่างนั่นเดินไม่ได้ตามความประสงค์แล้วก็ท่านบอกว่าปานอยากขี่ช่างไหมท่านก็เลยบอกว่าอยากขี่ท่านก็บอกเอาช่างเทาลงมาหน่อยใหาเขาขี่ช่างก็เทาลงมาถาล้วก็ขี่เล่นภายในป่าชาวนไปวนมาสักห้านาทีท่านก็บอกให้ลงจากคอช่าง เมื่อล,ลุนจากคอช้างแล้วท่านก็บ,บวชช้างเองกลับเป็นจีวรตามเดิมดิจะกลับไปกุฏิเดี๋ยวก็ไม่มีจีวรผมเท่านี้ก็ปรากฏว่าจีวรไอ้ช้างกลายเป็นจีวรไปตามเดิมหลวงพ่อปานเลยถามว่าพระที่ทําอย่างนี้ได้เนี่ยทำได้ถูกองไหมครับหลวงปู่คลายบอกว่าทําไม่ได้ทูกองพระที่จะทําอย่างนี้ได้ต้องเจริญกรรมฐานท่านถามว่ากรรมฐานเป็นยังไง ท่านก็เลยบอกว่าเอาเถอเวลานี้ท่องหนังสือไปเถอะเมื่อเธอบวชแล้วถ้าเธอมีความประสงค์จะทําได้อย่างนี้ฉันจะสอนให้นี่ท่านบอกว่าเป็นเหตุจับใจที่สุดว่าในการเข้ามาสูเ่เขตพระพุทธศาสนาซึ่งไม่เคยทราบมาก่อนท่านบอกว่ามีความเลื่อมใสมากคิดไม่ถึงเลยว่าพระจะทําอะไรต่ออะไรได้ทุกอย่างอย่างนี้ แล้วท่านก็ถามหลวงปู่คลายว่าหลวงพ่อทําได้แต่เพียงเท่านี้หรือหลวงปู่ก็บอกว่าทําได้ทุกอย่างเอาอย่างนี้ไหมละ่ะแกอยากดูว,ว่าตัวฉันจะสูงแค่ไหนท่านก็อยากจะลองท่านก็บอกคอยดูนะให้ดูลังคาสลาบปลกที่ท่านกาลังนั่งอยู่ถ้ามันยืนอยู่ข้างนอกบอกเดี๋ยวหัวฉันจะแค่ลังคาสลบปลกมองไปว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปรากฏท่านสูงแคลง่ลังคาลังคาปลก แล้วก็ต่อไปก็บอกว่าเอาทิฏฐะทํามให้สูงกว่ายอดไม้ประเดี๋ยวตัวท่านก็สูงกว่ายอดไม้แล้วท้านก็ทําตัวย่อลงมาบอกว่าทิฏจะทําตัวให้เล็กนิดเดียวแล้วตัวท่านก็เล็กนิดหนึ่งแรากดว่าสูงไม่ถึงคืบท่านบอกว่าทําให้เล็กลงไปกว่านี้ก็ได้แล้วันนี้สุดที่คลายสมาธิกลับมาอยู่ในสภาพเดิมหลวงพ่อปานถามว่าวิชาอย่างนี้เรียนได้จากที่ไหนหลวงพ่อจะสอนผมได้ไหมท่านก็บอกว่า เธอทำสมาธิได้เธอทำอย่างนี้ได้แล้วก็บอกต่อไปว่าทำได้เท่านี้ทำได้อย่างนี้ไม่ใช่ได้แต่เพียงเท่านี้เท่านั้นทำได้ทุกอย่างจะเหาะเหินเดินอากาศก็ได้จดดําด,ดินเดินน้ำอะไรก็ได้ทุกอย่างเราเรียกว่าสมาบัติท่นก็จำคำว่าสมาบัตตั้งแต่บัตดนั้นเป็นต้นมาแล้วก็สนใจในการไปพุทธปฏิบัติพยายามท่องหนังสือหนังหา ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ท่านต้องอยู่วัดสามเดือนคือเป็นนาคอยู่สามเดือนหลวงปู่คล้ายให้พยายามท่องหนังสือสวดมนต์ให้ได้หมดทุกอย่างเท่าที่มีความจําเป็นจะต้องสวดต่อมาเมื่อเวลาบวชหลวงปู่คล้ายบอกว่าถ้าแกจ,จะบวชนะไปบอกพ่อแกให้ไปมนต์นีมนต์หลวงพ่อปั่นมัดที่คุณเป็นคู่สวดอีกองหนึ่งนอกจากฉัน นั่นก็เป็นมนุลวงพ่อสุนมัดบางประหมอเป็นอุปชาเพราะว่าพระทั้งสององค์นี้เป็นพระได้ปัญญาทั้งคู่ทำอะไรต่ออะไรได้อย่างฉันเหมือนกันแต่ว่าทั้งสององค์นั่นเก่งกว่าฉันนี่ท่านเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่คลายพูดอย่างนี้ลนแล้วท่านก็นไปบอกท่านมีดานท่านบิดา,า,ดาก็พอใจเพราะมีความเคารพในพระทั้งสององค์อยู่แล้วเมื่อถึงเวลาบทพระบท เวลาบวชจริงๆท่านบวชที่วัดบางปรามหมอเพราะเวลานั้นวัดบานองโคนั่นเดิมทีเป็นวัดร้างหลวงปู่คลายนี่เป็นพระจากจังหวัดชนบุรีขึ้นมาเริ่มสร้างวัดบางองโคเป็นองค์แรกหมายว่าเริ่มสร้างทับที่เดิมมีกุฏิอยู่สองสามหลังยังไม่ทันจะมีโบสถ์ถ้าวัดไหนไม่มีโอบโบสถหรือโบสถ์วัดนั้นก็ยังโบสถ์พระไม่ได้ต้องไปโบสถ์ พระที่วัดที่สร้างพระโุเบสถแล้วเมื่อบวชเป็นสารแรกลกหลวงปู่คลายบอกว่าควรจะอยู่กับอุปชาหนึ่งปีก่อนพระอุปชาจะได้อบรมสั่งสอนวิชาการต่างๆเมื่อขณะที่หลวงพ่อปานบวชขนาดนั้นพอดีหลวงพ่อวัดปราบหมอคือหลวงพ่อสุนกํนาลังสร้างพระอุโบสถใหม่ขณะนั้นปรากฏว่ามีช่าง มีนายช่างส้ารับคนที่เป็นนายช่างสามสี่คนมาควบคุมการสร้างพระบโบสถเขาว่าช่วยท่านเลสทาจริงจริงไม่ใช่จะมารับอย่างเรื่องการเงินการ,การทอนเนี่ยไหมเขาไม่ขอรับแลว้วาอาหารการบริโภคเขาก็เอามาหมดทุกอย่างเขาหาเขามากินเองไม่รบก,กวนทางวัดแ,แรงงานทั้งหมดชาวบ,บ้านช่วยกันแล้วก็ช่วยจัดหาวัตถุก่อสร้างทุกอย่าง คนสมัยนั่นก็ามีศรัทธามากในเมื่อขณะที่สร้างพระอุโบสถตอนเย็นวันหนึ่งท่านเดินไปดูในช่างเห็นในช่างซื้อหมูบ้างซื้อเนื้อบ้างกินวันเล็กวนันน้อยไม่มากรู้สึกว่าจะเป็นคนเข้มเขยมเพรว่าไม่มีค่าจ้างเขาอ,อ่อนกินกันตามอาัตาภาพที่จะพึงหาได้ท่านก็เลยบอกพวกในช่างบอกว่านี่พวกแกมาทํางานวัด แกจะมาซื้อกลับกินทําไมปลาในสาเอแย่ไปทําไมจะไม่ไปตกปกติในเช่านกันกว่าปลาวัดํำบาปก็รับเนื้อปลาไม่ใช่ปลาวัดก็บาปแต่ผมก็หาอยู่บ้านผมก็หาแต่ปลาวัดแต่ผมถือแต่ผมไม่กินแล้วผมบาปมากหลวงพ่อสุนทรเก็บอกว่า,ป,าวปลาวัดคือปลาถ้าปลาที่อื่นมาอาจจะบาปถ้าปลาในสาของวัดเนี่ยกินไม่บาปถ้าแกกําลังก่อสร้างอยู่อย่างนี้นะ พร้อผลบุญที่แกสร้างพระอโอสสเแต่มันมากกว่าอุโบสถหลังนี้เป็นออโบอสถใหม่นะเพราะหลังเก่ามันสุดโทมมากสร้างสร้างแทงขึ้นมาใหม่หลังเก่าก็ยังไม่ได้ลือ้อท่านบอกว่าอนุญาตนะเพราะากกินได้ทีหลังไม่ต้องไปซื้ออะไรก็ามากินอปลาในสระกินฉันรับรองว่าไม่ปับเพราะว่าเป็นปลาวัดอย่างหนึ่งว่าคนที่ทํางานวัดกินปลาวัดได้คนในช่างก็เชื่อ เขาก็ตามธรรมดาแม่ก็จะมีอะไรกินอยู่แล้วถึงตอนเย็นท่านก็บอกว่าเอาเบ็ดเกี่ยวเหยื่อก็อะไรก็ได้หาเนื้อที่มันตายตายแล้วไอเป็นผักจะเป็นเน,นื้อหรือจะเป็นเศษปลาอะไรเกี่ยวเบ็ด,ด,ดโยนไปในสระพอโยนไปสะกดใจเดียวก็ปลากรป็ปลาเข้าตัวใหญ่กินเบ็ดแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วกเอามาทําเป็นอาหารกิน พวกคณะช่างกินปลาในสระจึงกวาจะสร้างโบสถ์เสร็จขณะที่กินปลาได้ไม่กี่วันรู้สึกอุจาระที่ถ่ายมามีสีเขียวเขาก็แปลกใจไปถามลุงพ่อลุงพ่อบอกว่าไม่เป็นไรแล้วปลาในสระมันไม่มีกับข้าวไม่มีอาหารอย่างอื่นกินไม่กินแต่คล้น้ำกินแกกินคาบาขี้ก็เขียวที่นี่มันหลังจากสร้างโบสถเสร็จทัก็ประกาศปะนับตั้งวันนี้เป็นต้นไปใครจะกินปลาในสระไม่ได้นะถ้ากินแล้วจะเป็นโรคเลือน อ้าวคนก็กลัววาจาศักดิ์สิทธิ์ของท่านแล้วคนในช่างถามว่าพวกผมจะเป็นไหมบอกว่าแกกินก่อนเราไม่เป็นต่อตอไปนี่แกกินแล้วเป็นโรคเรือนถามว่าเป็นเพราะอะไรท่านก็นเลยบอกว่า,ข,าข้าโกหกให้แกกินใบไม้คาเสกใบไม้เป็นปลาวไว้กินอร่อยไหมวะท่านถามในช่างบอกว่ารสชาติมันก็เหมือนปลาธรรมราดาบอกนั่นแหละปลาวิชามันเป็นอย่างนั้นมีคาเสกใบไม้คนในสุดท้างก็หยิบใบไม้มาใหม่ ทางแกเชื่อไหมเราถ้าทำใบไม้เป็นปลาได้ไอ้ช่างบอกก็เชื่อเหมือนกันนะครับแต่อยากกินให้ก็เลยหยิบใบไม้มาใบใส่ลงไปในขันน้ำปลากดก็เปืนปลาไหวฟอตัวในช่างหัวเราะกันใหญ่บอกแม่หลวงพอ่อไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าหลวงพ่อให้กินใบไม้แม่งก็พวกกินใหญ่เลยทีแรกกมนึกวก็ปลาจริงๆกมไม่กลา้าจะตกกันมากินมากระกลัวมันจะบาปมากไอบาปกระบุญที่สร้างโบสถ์มันจะไม่พอกกันทานออ่านก็หัวเราะชอบใจ นี่เป็นปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสุนซึ่งเป็นพระอุปัชชาญาของพ่อปานตากฏว่าเป็นพราได้ปัญญาเหมือนกันหลวงพ่อสุนองค์นี้บะบัดสมเด็จพระเจ้ายอยู่หัวราชการที่หกทรงขึ้นคงมีความเคารพนับถือมากเพราะว่าครั้งหนึ่งเมื่อพระองค์สเสด็จ